แม่งโดนจิตโดนใจ
ปีเก้าเจ็ด
เนี่ยดูเลยโคตรสวยเลยมันๆเลยนะ สวยจริงสวยจริงอันเนี้ย สองสี่เก้าเจ็ดสี่ร้อยใช่ป่ะ
ร้อยนี่ก็หลวงพ่อคงอยู่แล้วในหลวงพ่อคงปีหนึ่งกว่า
ที่หลังมันมีรุ่นเดียวกับหลังเสือป่ะ
ใช่ไอ้นี่หลังยัน
หลังเสือมันหนึ่งเจ็ดนะ
อ๋อไอ้นี่ประมาณหนึ่งกว่าพี่หลังนี้หลังยัน
แล้วเหรอ เพราะพี่บวกลูกค้าอยู่แล้วถ้าลูกค้าเอาพี่ก็บวกร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะพี่ไม่ได้บวกเอง
อันนี้หลวงพ่อ
ร้อยหนึ่งสองร้อยแล้วแต่
อันนี้ก็หลวงพ่อคงวัดวัง
หลวงพ่อเลยนะ
คงวัดวังสับปะรดแบบนี้ ที่เมืองจันทร์
อ๋อเออ เหรียญนะเหรียญแพงเลยนะถ้าเป็นเหรียญนี่แพงนะ
ใช่เนื้อผงไม่แพง
เออ
ผมชอบเนื้อผงเนี่ย อันนี้ก็ หลวงพ่อเข่งวัดท่าพิเรนพิมพ์เนื้อผงใบลาน มันจะมีน้อย
อืม
ปกติมันจะเป็นเนื้อดินเผา
เปิดไว้ประมาณเท่าไหร่
อันนั้นสามร้อย
กี่บาท สามบาทนะเออ กุมารที่ไหนวะ
อันนั้นไม่รู้ที่เด็กกุมารทองอย่างดี
มาดูหน่อย ทวีราบ นครถม
อันนี้ก็ปิดปิดตาหลวงพ่อเอ้ยนางกวักหลวงพ่อแจ๋ที่ฉะเชิงเทราพี่เสาห้า
ปะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีสองหนึ่ง
นี่ปีสองหนึ่งเลยนะ
ครับพ่อแจ๋
วัดวัดแจ๋
เดินทาง อันนี้ก็
นกที่ไหนนี่นกที่ไหน
หลวงพ่อสวัยขี่ไก่ วัดปีดาราม อันนี้หลวงพ่ออันวัดพระญาติพี่สองสี่กว่า มันทำได้เนื้อกุ
อืม พระอันสองสี่กว่านะ
ทำได้เนื้อกุ
เอ๊ะสวยว่ะเนื้อมันดีป่ะ
สองสี่กว่า
คือคือเขาเอาเนื้อกุมาแล้วก็เอาไม้นี่เหรอ
ใช่มาทำ
มาทำใช่ป่ะมันก็เลยเนื้อมันเลยแปลกๆมันสำลอกตอนมันไม่ได้แปลกๆนี่พระเพี้ยนเหรอ
อันนั้น นั่นหลวงพ่อ หลวงหลวงพ่อเพี้ยนไตรมาสหนึ่ง เอ่อเนี่ยมีสองตัวเสกไตรมาสไอ้ที่มีตอนนั้นมันเรียกรุ่นแทงไม่เข้า
กี่ใบอ่ะ
สองร้อย
อ๋อไม่ไม่แพงนะเออพี่ได้แนะ
มันขายเยอะๆพี่
พี่แนะนำลูกค้าพี่ไง นี่ก็มันดี
อันนั้นทางใต้แต่ไม่รู้ที่
เดี๋ยว
อันนี้ก็หลวงพ่อดำวัดทุ่งยงรุ่นแรกนะว่า
เดี๋ยวกูเก็บกระเป๋าตังค์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหาย เชี่ยชอบลืม
อ๋อ
พี่ชอบลืม
หลวงพ่อดำวัดทุ่งยงเนื้อว่านรุ่นแรกพี่
ไปกัน เฮ้ยสวยว่ะเดี๋ยวดูเด้อ
ปีสองศูนย์ หลวงพ่อดำวัดทุ่งยงเนื้อว่าน
อืม เจ๋งว่ะนี้เดี๋ยวว่านะปีสองศูนย์อ่ะ
สองศูนย์ อันนี้ก็หลวงพ่อละมูลวัดเสด็จฝังตะกรุดห้าดอก
เออ
ไวมาก
พระละมูล
ที่ปทุม
เออ
แกจะใส่ผงสิบสองนักษัตริย์ของหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์
อ๋อบูเทียมวัดโบสถ์เนี่ย
อันนี้เป็นหลวงพ่อละมูลวัดเสด็จลูกศิษย์แก
ตะกรุดกี่ดอกตะกรุดสี่ดอกห้าดอกเลยเหรอ
ห้าดอก น่า
อันนี้ก็ตะกรุดเหรอ
อ่าใช่แต่มันบุ๋มลงไป
มันบุ๋มลงไปนะเออ
เสกไปมาก
เออพระดีๆเยอะว่ะร้านเอง
ย่อยๆพี่อันนี้ก็ล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินดอนยอหอ
นี่ล็อกเก็ตอ่ะ
หลวงพ่อเงินดอนยอหอ
ตลาด สิงห์เนี่ยตระกูลสิงห์มีอะไรบ้างมีแค่นี้เหรอ
มีเท่านี้พี่อันนี้หลวงพ่อจ้อย
พี่เอาไปแล้วชุดหนึ่ง
หลวงพ่อจ้อยอันนั้นหลวงพ่อบุญวัดมะนาววัดวังมะนาว
อืม
ไอ้นี่หลวงพ่อ ว่าที่อุตรดิตถ์หลวงพ่อจันทร์มั้ง
พระจันทร์อ่ะ เหมือนกิเลนเลยว่ะ
ไอ้กิเลนกิเลนหลวงพ่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอยู่
เออมันไม่สิงห์มันกิเลน
อุตรดิตถ์
อันนี้แม่งสวยนะแต่พี่แม่งหาหากรอบไม่ได้ว่ะ
เออหลวงพ่อจ้อย
เพราะจ้อยนะ
ครับ
เพราะจ้อยนะพ่อแม้นนะที่จบไปพ่อแม้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่พ่อแมน
เออพ่อแม้นดังนะน่ะพ่อแม้นมันมาก
ยังอยู่
ยังอยู่
ไม่ใช่พี่ไม่ค่อยมี
นี่อะไรทีเด็ดว่ะ
วัดห้วยมงคล
ปู่ทวด วัดห้วยเหรอ
หลังจตุคามมันเอง
อ๋อ นี้เปิดกี่ใบ แพง
ไปร้อยห้าสิบครับพี่
อ๋อใบครึ่งนะ
ไอ้นี่เหรียญหลวงพ่อโฉมรุ่นแรกมีจาน ที่
อ๋อ
อุทัย
เออโอเคนี่คลิปนี้เรียบร้อย แม่งจะหากรอบเงินใส่นะขายได้อันนั้นพี่ขายไปแล้วนะน่ะ